Forerunner 645 เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน RockleeBike เรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมของลูกค้านะครับ ที่มีการหักนะครับ แตกหักที่แขนยึดสลักสายนาฬิกานะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จไฟ นะครับที่ 24% นะครับ ก็เราทดสอบนะครับเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะสาย ได้ body เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีรอยคราบกาวสักหน่อยนะครับแล้วเพราะว่าไม่มี บาร์โค้ดมาปิดนะครับ ก็เลยต้องอุดรูไว้ให้นะครับ ก็ตรงนี้ทดสอบ ปุ่มกดนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้น ย้อนกลับนะครับสตาร์ทเราไปตั้ง จับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดปิดไฟได้ตามปกติ นะฮะขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ